ครับ นี่ครับ เบิ่งต้น ต้นแนว เปิด อ่องป่องอ่องเป้ง โอ้ย โจล่องตัวนี้ <laughs> อันนี้จะงามนี่ นี่ งามของแท้เลย นี่ครับ นี่ อันนี้งามของแท้เลย ต้นบักแนว อันนี้มันเป็นอ่อมป้อมมันเลย มันสวยรวยดีเจ้า มันป้อม โอ้ย เต็มเลยตอนนี้เจ๊ ไอ้สุดเด้อ นี่มันฮอดนี่
ว้าย คันคอ
สงสัยเหี่ยมือ ต้นแนว เหี้ย แม่นบ่เลยครับนี่ นี่ครับต้นแนว โอ้ เต็มคุแล้ว แปลว่าเจ้าของสวนนี่ เอาถุงให้ ใส่ถุงเสียคนละคนเลยตินี่
นั่นตัด
แปลว่าได้พันธุ์ ได้ย้อนหมู่เก็บ โอ้ งามตัวเลย นอนอักลิกอักลากอยู่ มันเป็นตาเอาเดี๋ยวนี้มันจุ่มขี้ดินโพด เฮ้ย เต็มพอดีแล้วปะโถ อันไปสุดนี่ <laughs> เดี๋ยวไป มีแต่ผ้าทงแหล่ตาดเด้อ เออ บักหลายเลย
เฮ้ยมือกับปิดนะ
นะครับ มาเก็บจากปุ่นมา ป่ากล้วย มานี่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 ฮอดนี่ครับ แล้วก็ เหลือจากนี่ไปฮอด ป่าข้าวโพดนะครับ อีกหลายแต่ละอีกหลายเติบอยู่ โอ้หมานมานี่ นี่ละเจ้าภาพปีใหม่นี่ สวนนี่ละ
เห็นแล้วสิ เห็นแล้วเจ้าภาพพี่มึง
สวนนี่ละเจ้าภาพปีใหม่ แล้วสิมีแนวมาให้เล่นปีใหม่ สิมีแนวมาให้เล่นปีใหม่แจกเงิน
จะเอาแนวว่าต้นนี้มันคือจังเป็นห่างๆแต่ว่างามคักเลยเนี่ยเอาเนาะต้นเนาะ
ใส่
นี่
โอ้หน่วยใหญ่แท้
จังว่า
ไหน
นี่
เอานี่เอาเลยนี่หน่วยงามหน่วยงาม
เอาเนาะ ใหญ่ยาวแม่อะไร
หน่วยรุ่นนิ้วซี่นี่ล่ะแต่ว่ายาวประมาณส่ำฝ่ามือนี่ แม่นแม่นเลาะๆเพี้ยนอกๆนี่
เอาเป็นจุ่มนี่
มันบ่ทีมันอาจจะ ต้นมันหลายมั้งก็เลยบ่ ตามันเลยห่างจักหน่อย ห่างบ่ใช่ปัญหาดอกเอาน้ำหนักสู้
คือสิตะมันคักอะไรเนาะ ถ้าข่อยได้หน่อยๆข่อยก็มันอยู่วางเป็นราคาโอ้ยอันนี้
อันใดวางอัน
ราคาไม่ล่ะ
30กว่าบาท
แม่น
เดี๋ยวนี้มันเท่าใดแล้ว
ว่าได้20
เอ้ยลงไวคักเนาะ ขนาดสตาร์ตก็สตาร์ตต่ำอยู่บัดนี้แฮ่งลงไวบัดนี้
มันเอาไปเป็นอาทิตย์แล้วแต่ผู้เข้าไปรุ่นเขาได้ยิ้มมา เอาเข้าไปดองไว้ซื่อ
อ๋อ ป๊าดแปลว่าเขาเจ้าสิขุดงานนี้อีกตั่วหนิ <laughs> มาสิขุดลงคักลงแหน่แท้ เสียดายแต่มื้อจั่งซี้เนาะมื้อออเดอร์หลายหลาย พนักงานก็น้อย พนักงานติดธุระ หลายอย่างหลายแนว หายหมดเลย พนักงานคุ้มนี้เดะคุ้มทุ่งทางนี้เดะ พนักงานประจำเจ้าไปไสแม่หลาย หมู่มาเก็บอยู่นี่มีแต่พนักงานเดินสายอยู่นี่ ไปทุกสวน ไปไปสิได้ถุงห้าดิไป <laughs> ไล่ๆกันปะโตกับป้าไอ
สิไล่แต่บุญหลายแต่แล้วมาพร้อมประตูแม่
ยินบ่ล่ะเขาว่า
<laughs>
สิหลายแต่บุญหลายล่ะมาพร้อมประตูหันได้
ประตูมาย่ำเอาข้าวเดียว
โตว่าปะโตว่า
ไอ้ผู้ใหญ่
กูคู่น้อย
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่
มาหาแดงไปบักซี่ติ
ผมหาแดงเฮ็ดข้อง
ก็ไปแต่มันนำก็เจ้าอยู่ดอกเฮือบเฮือบอยู่
คันหมู่หลายก็ตะมันอยู่ เอาหมู่น้อยๆมีแต่เมื่อยกับล้าร้อน โอ้โห ข้อยมันต้นบักหุ่งต้นนี้ของเจ้าแม่นปลาไหลนี่ต้นอยู่หน้าเจ้าแม่นปลาไหล ดกแรงนี่
เดี๋ยวของสุก
เจ้าเบิ่งมันออกกิ่งพร้อมนี่มันออกกิ่ง
บัดห้าอัน อยู่หันแม่ ม่อนมองกล้องอยู่คือกำปั้นน่ะ
หยาบพร้อมอันนี้เนาะ
เพราะท่านได้ซิมอยู่ว่าสิไปเอาหมู่บ้านนี่เลยว่าผู้ว่าหลายสิตำอยู่ที่
เขาลอยแค่เรียนั่นสิ
เออผู้อยู่หัวแม่ไป
นี่แปลมึงเก็บฮอดนี่
ตามหยังเพิ่มก่อน
คันปลาไหลอยากตัดกำลังก็คือ ให้ตำ
ว่าพนักงานยากเก็บบักพริก แต่ว่าแม่ค้ายากเก็บบักพริก ก็ต้องเดี๋ยวกินลาบ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ